และก็ล่าสุดครับ มีเรื่องช็อกโลกครับสำหรับแมนยูเต็ดกับแจ็คกิริชเอาสุดท้ายดิวไม่ล่มครับทุกคนแล้วกลายเป็นว่าแจ็คกิริชเดินเข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบงงๆ สรุปและดิวไม่ล่มใช่ไหมเนี่ย เอาดิฮะ สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณ สองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบัตเตอร์ฟักกับ FC 24 แจ็คกิริช is coming เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> อยู่ดีๆ พี่แกก็มาโผล่ที่แมนเชสเตอร์ครับ แล้วก็เป็นดิวของดอยเยอร์มาเล่นที่สุดท้าย พี่แกยอมที่จะย้ายไปอยู่แมนซิตี้จนได้นะ หลังจากที่ part ที่แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ค่อยดีครับ นึกว่าจะชวดซะแล้วแต่สุดท้ายเราได้แจ็คกิริชเข้ามาผมว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆครับตอนนี้ และก็แน่นอนครับในศึก เอฟ เอ Community Shield ครับ ก็คือนัดเดียวรู้ผลครับ เป็นแมตช์การกุศลก่อนที่เราจะเริ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการเอาละครับผมหลังจาก Community Shield นะครับ เราจะเจอใครในรอบเปิดสนามพรีเมียร์ลีกครับ ไปดูตารางปฏิทินการแข่งขันกันก่อนละกัน ปฏิทินพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดสนามเจอกับรีดครับโอ้โหเจอกันในศึกสงครามกุหลาบเลยนะ ตามด้วยมิดเดิลสโบครับและก็เลสเตอร์ซิตี้อันจริงสามนัดแรกเราไม่ได้งานหนักมากนะ เกมกับอาร์เซนอลครับ เป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลวันนี้นะครับผมเราจะได้เห็นอะไรที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เต็มสูบมากขึ้นนะครับ เนื่องจากเราอุ่นเครื่องมาเรียบร้อย เริ่มต้นจากฝั่งอาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับ ผมผู้รักษาประตูเป็นแรมสเดลครับ กองหลังเป็นเบรเมอร์ มาคินยอส มาโลกุสโต และก็ฮัตแมนครับกลางรับเป็นเดเคนไรส์ครับ มีทางด้านของชาลูกูนะ แล้วก็ฟากิโอรี่ครับ ในส่วนของกลางเยื้องขวาสูงเล็กน้อยตัวรุกมีบุกโยซาก้า โคโลมูอานี่ และก็มาติเนลลี่นั่นเอง ส่วนตัวสำรองก็จะมีชูอัลเมนี่นะ มีทางด้านของเตล เอนคิเทีย และก็โอเดกาดก็ถือว่า อุ้ย squad ไม่ธรรมดานะ อาร์เซนอลชุดนี้ถือว่าอันตราย และสิบเอ็ดตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นไมค์แมยองครับ เควินดันโซวันนี้ได้ลงคู่กับซิมาคารเลยนะ กลางรับใช้เป็นคอบบี้ไมนูครับ เบลลิงแฮม และก็เดยองนะ ในส่วนตัวรุกใช้เป็นเดลาเวกา เฮนริเก้ และก็โฮเชคครับ อะไรครับผมที่สนามเวมบลีย์ครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลีกครับ ระหว่างแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเจอกับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ คือแมนยูเนี่ยกวาดทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพนะกลายเป็นว่าเราต้องเล่นกับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลแทนในปีนี้ครับ หลายเกมจะเริ่มจากฟากฝั่งของแมนยูไนเต็ดครับ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีที่แล้ว วันนี้ performance จะเป็นอย่างไรครับแมนยูไนเต็ดกับชุดใหม่ที่ดูจะมีน้ำมีนวลมากๆเดยองเห็นด้านหน้าและหยอดไปเสาสองโฮเชงโอ้โหเกือบถึงแน่ๆยังมงและบอลมันเลยมาที่บูโยซาก้า ซิมาคานหยอดขึ้นมาด้านหน้ามีโฮเชกพักอยู่โฮเชกจังหวะนี้ม้วนไปแล้วฝากต่อมาสวยจังหวะนี้หลุดขึ้นมาแล้วเฟกกี้เดยองแล้วยิงเอาโดนเสียบ โอ้โหต้องจุดโทษแล้วครับโอ้โห แมนยูครับโอ้โหจุดโทษเร็วๆแล้วจังหวะนี้โดนเสียบจากเบรเมอร์ และเป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้นครับโอ้โหจริงๆแล้วก็แอบใจดีนะแต่ว่าเราได้จุดโทษแล้วไงอาจจะแดงลำบากนิดนึงครับแต่ว่าลูกนี้ก็เสียบไม่ยั้งไม่โดนบอลแล้วก็โดนแต่เฟรงกี้เดยองอดัมโฮเชกวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้โอ้โห ยิงโคตรคมโอ้ยคมกริบและอดัมโฮเชกประตูแรกกับแมนยูเต็ดอย่างเป็นทางการเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วครับโอ้โหยิงโคตรดีนะ โอ้โหมุมกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ไม่ต้องรับกันเลยครับทางด้านของแรมสเดล ดูฮะ วิ่งเข้ามาซัดแบบเต็มข้อเลยนะแล้วก็ยิงเข้ามุมจริงๆเลยครับ หมัวนี่จังหวะนี้โดนจิ้มจากเฟกกี้ดิยองแล้วโฮเชกโฮเชกรอด้านข้างเติมโฮเชกดึงจังหวะโฮเชกโอ้โหคล่องแคล่วมากฝากไปที่ฟานกาเซียฟานกาเซียกระชากจังหวะนี้แล้วฟานกาเซียหยอดเข้ามาตรงกลาง ยังไม่ถึงแล้ว มาติเนลลี่ครับฝากเข้าไปตรงกลางที่บุกโยซาก้า และจะโดนสวนกลับแล้วของแมนยูเต็ดฝากอ้อมโอ้โหอ้อมหลังมาที่กุสโตกุสโตกระชากหนีมาแล้วฟานกาเซียจังหวะนี้ฟานกาเซียเอาไม่อยู่ย้อนมาที่บุกโยซาก้าซาก้าจังหวะนี้เข้ามาแล้วซาก้ายิงอีกทีดันโซเคลียร์ที่เข้ามาได้โอ้โหเกือบไปแมนยูครับต้องชมดันโซแล้วก็ฝากต่อมาที่โฮเชกจังหวะนี้ทันไหมอดัมโฮเชกแล้วยังแข็งแกร่งอยู่โอ้โหโฮเชกเงยหน้ามองแล้วหยอดเข้ามามงของเดลก้าบอลมันไม่ถึงครับโอ้โหแบบโหนโหนไป แล้วจังหวะนี้ครับไมนูเอาแก้ได้สวยครับมาที่จูดจูดเบลลิงแฮมเลือกทางขวาไปเลยครับที่เฮนริเก้จังหวะนี้เฮนริเก้จี้จี้เข้าด้านในเฮนริเก้มาสวยๆแล้วเฮนริเก้ฝากต่อตามช่องโฮเชกจับขวาและยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหสองประตูจากแมนยูอาดัมโฮเชกคมกริบเลยลูกนี้ โอ้โหทั้งสูงทั้งเร็วครับทุกคนโอ้จับยากจริงๆจังหวะ transition เร็วครับโต้กลับตัดตรงกลางสนามแล้วเบลลิงแฮมแทงยาวมาเฮนริเก้ครับ เฮนริเก้ได้รออดัมโฮเชกกับวิ่งเข้าจุดแล้วจับปุ๊บแล้วบังและยิงอย่างคมเลยโอ้โห คือมาคินยอสเนี่ย เจอแบบนักเตะที่เร็วๆแต่บางผมว่าไหวนะแต่ว่ามันเร็วและแข็งอย่างโฮเชกผมว่าเหนื่อยอะ แมนยูเต็ดจะมาอีกสองครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับแจ็คกิริชครับประเดิมสนาม ครั้งแรกกับแมนยูและก็คันเซโลจะลงมาแทนเฮริเก้ครับมายืนเป็นปีก เรียกว่าตัวจำเป็นก่อนแล้วกันนะฮะ แมนยูก็เริ่มผ่อนเกมแล้วโอ้โหแรมสเดลขึ้นมาสูงตั้งแต่แปดสิบห้านาทีเลยเหรอโอ้เสาแรกมาจังหวะนี้มงเช็ดออกมาแล้วสวนกลับบันเทิงเริงไส้ที่แจ็คกิริชแจ็คกิริชจังหวะนี้ไปแล้วแจ็คกิริชความเร็วก็ถือว่ายังมีแล้วแจ็คกิริชด้านหน้ามันโล่งๆแจ็คกิริชยิงจังหวะนี้โอ้โหบอลยังต้องชมกุสโต้ครับ โอ้พี่แกตามสุดจริงๆครับ และแจ็คกิริชครับเตะมุมแรกครับเปิดจังหวะนี้มาตรงกลางเบลลิงแฮมมงเฉือนๆโอ้โห น่าเสียดายจะจัดขึ้นเทคแบบสวยๆเลยครับแต่บอลมันเช็ดบางไปหน่อย แล้วกระดกเข้ามาจังหวะนี้เตลแล้วโอ้โหต้องชมเตลโอ้ย โอ้โหมายังไงไม่รู้ครับลูกนี้แต่ว่า จังหวะพลาดของกองหลังแมนยูครับน่าจะเป็นจังหวะวางใจเลยครับเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว ลูกนี้ซาก้าจิ้มเข้ามาแล้วเตลโอ้โหไปอยู่ไม่มีใครประกบแล้วทั้งซิมาคารแล้วก็ดันโซโอ้กลายเป็นว่าเก็บตกประตูตีไข่แตกเฉยเลยฮะ และเขี่ยเริ่มก็จบแล้วโอ้โหไม่น่าครับแต่ว่าโอเคครับ เราก็ได้เห็นข้อผิดพลาดก่อนที่จะเปิดพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับคือเกมรับก็ยังไม่ได้แน่นปักขนาดนั้นนะครับแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงยังหาแบบลงตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะปรับแผนอย่างไรสำหรับลูก้า รัสโกแต่วันนี้เรารับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปก่อนแล้วครับ และก็เป็นไมค์แมยองครับกัปตันทีมชั่วคราววันนี้ได้ชู ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ ก็ถือว่าเปิดร่องได้ดีนะอาจจะไม่ได้เป็นถ้วยแชมป์ใหญ่ครับแต่ว่าก็ถือว่าสร้างความมั่นใจได้ดี ในเกมแรกต่อไปเนี่ยเราต้องมาดูสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนครับคือในเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคอปปี้เมนูเนี่ยอาจจะยังมีความแกว่งเล็กน้อยนะผมเลยเลือกว่าอาจจะดันกอนซาเลสเป็นตัวจริงก่อนครับและในรายของเควินดันโซเนี่ยเอาจริงๆพอยืนคู่ซิมาคารเนี่ยจังหวะในเกมอาร์เซนอลมีเหมือนกันนะที่มันเป็นสายแบบ aggressive คู่ครับจังหวะซ้อนดูจากเงอะเงอะงะงะกันทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าดันโซอาจจะถูก drop เป็นตัวสำรองก่อนแล้วก็เอาทางด้านของเบนจามินปาวาลงมาแทนนะตัวเปิดบอลจากแนวหลังแล้วก็กอนซาเลสที่เป็นตัวคุมจังหวะ holding ได้ดีนะครับส่วนเซตกองหน้าผมว่าค่อนข้างลงตัวและไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่าลุ้นอีกอย่างคือเบลลิงแฮมครับจะระเบิดฟอร์มได้มากกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็เฟรงกี้เดยองจะเล่นเข้าขากับเบลลิงแฮมได้มากน้อยแค่ไหนแน่นอนครับตอนนี้เราส่ง scout ไปหาเด็กดาวรุ่ง ซี บี นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่สองคนที่ดูจะน่าสนใจมีกราเบียลไมเออร์และก็โจเซฟเกอร์ติสโจเซฟเกอร์ติสนี่คือเราปั้นมากับมือนะผมจำได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกองหลังรูปร่างใหญ่ครับทุกคนแล้วก็ อ่าจริงๆมี potential ที่ดีนะครับ แต่ว่าซื้อมาน่าจะเบียดตัวจริงไม่ได้ครับ แล้วก็กาเบรียลไมเยอร์เนี่ย อันนี้ต้องรอ scout นะ ซึ่งผมว่าตัวนี้มี potential ที่ดีกว่าเคอร์ติสพอสมควรนะ เดี๋ยวผมขอรอดูตัวนี้ก่อนละกันสำหรับกาเบรียลนะครับ เดี๋ยวในรายของลูคัสโรเบโตเน่เนี่ยผมอาจจะปล่อยขายนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งเฟกกี้เดยอง จูดเบลลิงแฮม เอเรต แอนเดอร์สัน อเล็กซ์แบนาและก็มีเมชบี้อีกหนึ่งรายนะ ผมว่าปล่อยโรเบโตเน่ออกไปดีกว่านะครับ เพราะว่าอยู่เนี่ยไม่น่าจะได้ลงแน่นอนนะครับ ดูจากทรงนะ เพราะว่ามันแน่นเหลือเกิน และก็ล่าสุดครับโรเบโตเน่ครับออกจากทีมเรียบร้อยครับ ยังเบียดตัวจริงไม่ได้ครับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ แล้วก็ปีนี้ก็ น่าจะต้องปล่อยตัวเรียบร้อยเพราะว่าปีนี้เนี่ยเสริมเข้ามาแต่ละตัวนะครับบอกเลยว่าจุกๆทั้งนั้นนะของแมนยูและโอกาสตัวจริงน่าจะลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับมูซาดิยาบี้ครับเป็นอีกหนึ่งรายที่ผมรู้สึกว่าเออน่าสนใจที่จะเอามาลองใช้ดูนะครับเพราะว่าเป็นปีกนอกเหนือจากความเร็วแล้วเนี่ยในเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่ามีค่า finishing ที่ แปดสิบสี่ ครับและก็เป็นปีกขวาเท้าซ้ายตัดยิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าเออน่าสนใจนอกเหนือจากความเร็วแล้วเนี่ยก็ยังมีความอึดที่ค่อนข้างเอาเรื่องนะคือ แปดสิบเจ็ด stamina เลยนะก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอาการเหมือนกันถ้าเป็นการยื่นดีล swap เนี่ยผมว่าอาจจะแบ่งเบาค่าตัวไปได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวขอลองดูก่อนแล้วกันนะอะไรครับผมคิดว่าเราต้องเอาเวลัสโกเนี่ยไปแลกในดีลของมูซาดิยาบี้นะมีสองเหตุผลหลักๆคือหนึ่งประหยัดเงินสองครับถ้าปีกมีห้าคนและต้องใช้สองคนต่อเกมครับโอ้ squad มันจะมีเยอะเกินไปและก็หมุนเวียนไม่ทันเนี่ยนักเตะน่าจะไม่มีความสุขนะผมเลยคิดว่าเวลัสโกครับมีค่าตัวอยู่สามสิบสี่ล้านครับเราจะบวกให้มูซาดิยาบี้ห้าสิบล้านครับและก็บวกกับทางด้านของอารันเวลัสโกนะเจ็ดสิบล้านเลยผมว่าห้าสิบล้านนี่ก็เยอะแล้วนะห้าสิบล้านบวกกับเวลัสโกอีกสามสิบสี่ล้านก็ตีกลมๆประมาณแปดสิบล้านนี่คือเขาตีไว้ร้อยล้านเลยนะถ้าเกิดเรียกเจ็ดสิบเนี่ยงั้นผมขอหกสิบล้านแล้วกันบวกกับเวลัสโกนะครับนี่คือน่าจะสูงสุดของผมแล้วถ้ามากกว่านี้ผมว่ามันเวอร์ไปหน่อยเอาล่ะเรียบร้อยครับโอเค ก็ถือว่า ถือว่าเราขาดทุนพอสมควรครับเงินที่ต้องให้ไปในหกสิบล้านและก็บวกกับเวลัสโกไปอีกสามสิบสี่ล้านครับแต่โอเคผมเชื่อว่า ซื้อความเก่งของเดียบี้ครับเอามาเล่นสลับกับเฮนริเก้ทางขวาผมว่าเฟี้ยวฟ้าวพอสมควรนะมูซาเดียบี้ครับแน่นอนว่าเรตติ้งของเขาเนี่ยแปดสิบแปดเลยนะต้องเข้ามาเป็น crucial อยู่แล้วครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเดียบี้ครับจะมี release clause อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะ สมน้ำสมเนื้อนะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วอยากมีใครจะมายื่นซื้อแบบ release clause ก็สามารถที่จะจ่ายตังค์แล้วก็ไปได้เลยฮะและก็เรียบร้อยครับมูซาเดียบี้ครับ นี่คือปีกที่ลูก้า วารัสโกเนี่ยอยากได้มาสามปีครับเดี๋ยวมาดูครับว่าปีนี้ได้มาจริงๆแล้วจะรูปแบบการเล่นหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับและก็เปิดตัวครับมูซาดิยาบี้ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งค่อนข้างสูงนะแปดสิบแปดเลยฮะ แล้วก็น่าจะมา เบียดตัวจริงในตำแหน่งฝั่งขวากับเฮนริเก้เลยครับ ถึงแม้เดียบี้จะค่อนข้างที่จะมีสัดส่วนตัวที่เล็กนะ แต่ว่าพิสูจน์แล้วว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน อย่างที่เห็นเนี่ยลูก้าวาสโกมีความตื่นเต้นนะที่อยากจะร่วมงานกับเดียบี้เพราะว่าพี่แกเนี่ยอยากได้มาตั้งแต่อยู่นอริชนะครับ แต่ว่าเงินไม่ค่อยมีครับ มาอยู่แมนยูก็สามารถที่จะทำตามแผนตัวเองได้แล้ว และปีนี้คือปีแบบที่แมนยูลงทุนค่อนข้างเยอะนะฮะ สรุปตอนนี้ของแมนยูเต็ดเราใช้เงินไปในการซื้อตัวนักเตะครับ รวมๆแล้วเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านครับ ขายออกไปคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้าน ก็ถือว่าเราใช้เงินจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เฮ้ย โอ้โห นี่คือซื้อมาแบบจัดหนักขนาดนี้ ใช้เงินไม่กี่สิบล้านเองนะ ก็ถือว่าขายออกซื้อเข้านี่ก็ยังสมดุลกันอยู่นะฮะ และแน่นอนครับในตำแหน่งปีกขวาครับบูซ่าดิยาบี้กับเฮนริเก้ก็จะมาแย่งชิงตำแหน่งพื้นที่ตัวจริงกันแบบยาวๆเลยนะสองคนนี้ผมว่าสูสีคู่ขี้กันมากครับ เกมกับรีดยูไนเต็ดครับวันนี้เดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของรีดก่อนละกัน ชุดนี้ของรีดยูไนเต็ดถือว่าน่าสนใจครับ แล้วก็มีกองหลังสุดแกร่งอย่างกวาดิโอนนั่นเองฮะ สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเกมเจอรีดยูไนเต็ดเริ่มต้นที่ไมค์แมยองผู้รักษาประตูครับโมฮัมเหม็ดซิมาคานจะได้ลงคู่กับเบนจามินปาวาในเกมนี้นะ ฟานกาเซียซ้าย อานุปติเนสแบ็คขวาครับกอนซาเลสจะกลับมาเป็นกลางรับอีกหนึ่งครั้ง และแน่นอนครับคู่ ซี เอ็ม ยังคงไว้ใจใช้ทางด้านของเฟรงกี้เดยอง และจูดเบลลิงแฮมทั้งคู่นะครับ ส่วน สาม ตัวหน้าตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เดลาเวกาโฮเชก และก็เฮนริเก้ครับ แน่นอนครับเดียบี้เกมนี้ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะน่าเสียดายพี่แกยังฟิตไม่พอครับ เดี๋ยวว่ากันต่อในแมตช์ถัดไปแล้วกันนะ เอาละครับผมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ และกลายเป็น ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างแมนยูเต็ดกับลีดยูไนเต็ดครับ ถึงแม้ช่วงหลังๆเนี่ยสองทีมนี้จะห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าความดุเดือดไม่ได้น้อยลงไปครับ ยังมีความแค้นที่ฝังจากอดีตมานะฮะ และเกมจะเริ่มจากฝั่งฝั่งแมนยูเจ้าบ้านครับ เริ่มต้นที่โฮเชคครับ ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ครับโฮเชคสามารถที่จะกดไปสองประตูครับถือว่าสวยงามนะ มาจังหวะนี้ครับมาสวยที่เองเกลินโยไอเกลินโยจังหวะนี้เปิดไม่เอาแล้วล้มลงไปเลยของมาร์ติเนสเอาเรา เราฟาวด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห เฟงกี้เดยองเปิดจังหวะนี้พุ่งๆมาแล้วมง ยังเก็บตัวสองได้ที่เอนริเก้ เข้าซ้ายและหยอดเข้าไปจังหวะนี้โฮเชคไม่ถึงอีกทีครับแล้วปาดขึ้นมาฝ่ามาสวยลาเวก้าเข้าขวานี่กดเต็มข้อแล้วเนี่ยโอ้โหเดลาเวก้า เจาะไม่เข้าก็ยิงไกลเลยครับทีเด็ดอีกแล้วครับเปโดเดลาเวก้าโอ้โห อูจังหวะนี้เก็บจังหวะสองแล้วตั้งป้อมยิงจากแถวสองครับโอ้โหยิงได้คมกริบมากครับ เรียกว่าเป็นประตูที่สวยมากๆครับเพราะว่าพี่แกยิงได้เข้าเป้าเหลือเกินแล้วก็เป็น หนึ่งศูนย์ ครับเอาล่ะทีนี้รีด จะมาตั้งรับแบบอย่างนี้ไม่ได้แล้วทุกคนเขาต้องเปิดบุกมากในครึ่งหลังเกมน่าจะสนุกขึ้นแหละแล้วสวนกลับที่อารอนซันอารอนซันเจอจิ้มจากซิมาคานและซิมาคานโยกหลอกไปหนึ่งทีครับเล่น หนึ่งสอง แล้วไปไม่ได้ฟากาเซียวนกลับมาก่อนครับแล้วเบลลิงแฮมหยอดไปจังหวะนี้เฮนริเก้โยโห สุดยอดทั้งคนเปิดและคนยิงครับเฮนริเก้อีกแล้วทุกคนจำปีที่แล้วได้หรือเปล่า ลูกแรกที่เฮนริเก้ยิงในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปีที่แล้วคือการจักรยานอากาศครับทุกคน และปีนี้เอาอีกแล้วครับเฮนริเก้โอ้โหจักรยานอากาศอีกแล้วแล้วจูดเปิดอย่างคมครับโอ้โห ถือว่าวางมาน้ำหนักเหลือกินเหลือใช้แล้วก็เฮนริเก้โอ้โหจักรยานอากาศเท้าซ้ายลูกนี้อีกแล้วโอ้โห มันจอมจักรยานอากาศจริงๆครับแม่พอเราซื้อเดียบี้เข้ามาพี่แกเร่งฟอร์มไม่พักเลย และยกคืนฝั่งเดิมครับมาด้านข้างแล้วมาเยอร์จังหวะนี้โดนสไลด์บังก่อนและทะลุเข้ามาด้านในแต่ว่าฟานกาเซียจังหวะนี้ยังแก้ไขได้ครับโอ้โหยอดเยี่ยม เดริกาหมุนออกด้านนอกไม่มีคน support มาที่นิโก้กอนซาเลสฝากมาเฟกกี้เดยองแล้วดึงออกไปด้านนอกฝากมาที่เฮนริเก้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหยังติดบล็อกโอ้โหแข็งจริงๆนะเกมรับไม่ปล่อยง่ายๆรับได้ที่ไม้แมยองครับแมนยูถือว่าครึ่งหลังคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นเยอะครับมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมเอาฝากมาช่องนี้สวยๆครับมาด้านในเลวาก้าฝากต่อให้โฮเชกเอาจับดีมาก first touch ของโฮเชกหลุดมาสวยๆแล้วโฮเชกยิงเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งประตูของโฮเชก เริ่มต้นนับแล้วครับโอ้โหถือว่าลูกนี้หลุดเข้าไปยิงแบบสบายๆเลยฮะ โอ้แล้วแตะบอลแบบได้เปรียบนะคือ first touch ดีมากครับ แล้วลูกนี้ก็จี้ไปครับยิงไม่ได้แรงแต่ว่าทิศทางดีครับอู้ดูว่าจบได้เฉียบมากครับไม่ปล่อยโอกาสเปลืองด้วยนะ สามศูนย์ และแมนยูถือว่าเริ่มต้นปีนี้ได้ดีจัดๆเลยครับลูก้ารัสโก้ครับฝากคืนมาก่อนครับแล้วจังหวะนี้ก็หมดเรียบร้อยครับเป็นแมนยูเต็ดเปิดบ้านถล่มรีดไป สามศูนย์ แบบสวยงามครับ เป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมครับไม่เสียคลีนชีทและก็สามารถที่จะเก็บสามแต้มเหนือคู่แข่งตลอดกาลได้อย่างรีดยูเต็ดนะ อาดามโฮเชกก็เปิดประตูแรกแล้วนะครับผมก็ถือว่าประเดิมได้สวยนะครับประเดิมได้สวยเลย แน่นอนว่าเขาน่าจะเป็นกองหน้าที่อยู่คู่กับเราไปอีกยาวนานครับอดัมโฮเชกอายุไม่ได้เยอะด้วยครับแล้วก็ performance สูงมาก เนี่ยครับวันนี้เราครองเกมแบบเบ็ดเสร็จนะเราจ่ายบอลทะลุร้อยครั้งนะโอ้โหโคตรเดือดนะ แมนยูถือว่าวันนี้เริ่มต้นได้ดีมากครับแน่นอนครับเปิดมานัดแรกก็ถือว่าตึงนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ไม่น้อยหน้าพี่แกก็ชนะ สามศูนย์ เหมือนกัน <laughs> มันไม่ยอมกันจริงๆเว้ยคู่นี้ครับปีที่แล้วก็แข่งกันมาอย่างยาวนานปีนี้ก็แหมตามกันมาติดๆเหมือนเดิมเลยตั้งแต่นัดแรกพาร์หน้าคือการไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จครับก่อนที่จะปิดการซื้อขายในตลาดรอบแรกและก็ลุยกันยาวๆครับในทุกรายการและมาดูว่าซีซั่นนี้แมนยูจะสามารถไปได้ดีแค่ไหนอย่าลืมมาติดตามกันด้วยใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย